สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ที่บ้านสวยบายพาส2นะคะ พามาชมบ้านเดี่ยว 2 ชั้นค่ะ บ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ น่าอยู่มากๆนะคะ ร่มรื่นค่ะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดิน 81.1 ตารางวาค่ะ ภายในประกอบด้วย 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ
บ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่เลยค่ะ เนื่องจากว่าทางเจ้าของบ้านนะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหลังเลยค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะก็มีการดีไซน์เป็นห้องอเนกประสงค์ แบ่งสัดส่วนค่ะ เป็นในส่วนของโซนรับแขก ตามด้วยในส่วนของห้องทำงานนะคะ ซึ่งได้มีการแบ่งสัดส่วนห้องทำงานด้านล่างไว้ค่ะ สามารถใช้เป็นห้องทำงานหรือห้องอเนกประสงค์ได้นะคะ ห้องด้านล่างก็ค่อนข้างที่จะโล่งมากๆเลยค่ะ ดีไซน์เป็นห้องกระจก ขึ้นไปชั้นบนนะคะ บันไดก็ค่อนข้างกว้างค่ะ ด้านบนจะแบ่งสัดส่วนเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ โดยห้องนอน master นะคะ จะมีห้องน้ำและระเบียงอยู่ในตัวค่ะ ห้องน้ำกว้างมากเลยนะคะ แบ่งสัดส่วนเป็นโซนแห้งโซนเปียก ด้านหน้าจะเป็นในส่วนของระเบียงค่ะ ซึ่งสามารถที่จะเดินออกมาชมวิวได้นะคะ วิวด้านหน้าก็จะเป็นวิวสวนค่ะ บ้านหลังนี้ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ในสวนก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะคะ ทำให้บ้านดูน่าอยู่ค่ะ เย็นมากๆ บรรยากาศชั้น2ก็น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ส่วนห้องนอนที่2นะคะ ก็มีห้องน้ำอยู่ในตัวเช่นกันค่ะ มีระเบียงด้านหน้า แบ่งสัดส่วนไว้อย่างลงตัวนะคะ
อังกฤษเป็นพื้นฐานถ้าใช่ภาษาอังกฤษดีๆก็
ด้านหน้านะคะก็จะจัดสวนค่ะ มีต้นไม้ซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่มากๆ มีอ่างสำหรับเลี้ยงปลานะคะ บ้านหลังนี้น่าอยู่มากๆนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะ และมีบริเวณรอบบ้าน บรรยากาศดีมากๆค่ะ หลังนี้เปิดราคาเพียง 6,500,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาบ้านเดี่ยว ทำเลดีๆ ใจกลางเมืองสุราษฎร์ ลองมาชมหลังนี้ก่อนได้ค่ะ ถ้าถูกใจจริงๆ ราคายังสามารถต่อรองได้อีกนะคะ สนใจนัดชมบ้านติดต่อหาแหม่มได้นะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยค่ะ